สวัสดีเพื่อนๆกัน วันนี้ จะพามาดูสาย Hydraulic นี่มันแตกนะครับ แตกเลย ระเบิดเลยนะครับ นี่ นี่ นี่ให้ดู ที่มันระเบิดเนี่ยไม่ใช่ว่าสายไม่ดีนะครับ ที่มันระเบิดเนี่ยมันมีเหตุผล เขาทำให้มันเพื่อให้มันระเบิดนะครับ นี่ นี่ปลั๊กอุดอยู่ข้างนี้ ข้างหนึ่งจะต่อเข้ากับเครื่องจักรนะครับ ที่บอกว่าเขาทำเพื่อให้มันระเบิดเนี่ย เพราะว่าเวลากรณีเกิดการ shock load ในระบบนะครับ pressure จะมาทำให้สายเส้นนี้แตกเพื่อ save อุปกรณ์อื่นๆในเครื่องจักรนะครับ ไม่ใช่ว่าสายไม่ดีนะครับ <laughs> อันนี้ถูกต้อง ถูกต้องแล้วที่เขาทำให้มันระเบิดแบบนี้ถูกต้องไม่ผิดนะครับ นี่ โอเค